ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมจะมาดูอีสเตอร์หนึ่งอันนะครับผมก่อนที่จะเข้าเกมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอสนี่ เอสเอนี่คือท่านผู้ชมกดตรงนี้ครับ นี่ครับจะมีเสียง ตลกมากเลยครับผม ผมแนะนำให้คุณไปลองไปกดดูนะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ก็ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับผม ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ผมไม่รู้นะครับผม ว่าคือคุณเป็นไงเปล่า เอาละครับผม วันนี้เราก็จะมาสร้างเนื้อเรื่อง วันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเนื้อเรื่องกันครับผม ฝูงชม ตอน เจ้าเขียวโดนปล้น หยุดอย่าหยับนี่คือการปล้น อย่าทำอะไรผมเลย ถ้ายอมนะก็ส่งตังมา ไม่นะ เราไม่ขอฝืนแป๊บ เนี่ยอย่าทำอะไรผมเลย ขอร้อง ถ้าเกิดยอมแล้วก็ส่งตังมาหิวยิงเลย วนยนลูกพ่อช่วยออกมาหน่อย ใคร ทำแทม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  โอ้ my god น้ำตัวโอ้ my god มาหา ลูกเต็มมาหาแล้วนะเอี้ยตูม ต้นเจอปืนไฟไปซะเอี้ย ปืนไฟ ตัว โย่ โอ้ยในโดนฉัน โอ้ขอโทษขอโทษ นี่ จบตอน ตอนที่สอง ตอนชื่อว่าเอาดี้มาอีกแล้วเหรอนี่ ล่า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 จะซื้อมาดีสิ อืมอันนี้คืออะไรเนี่ย กล่องนี้ลอยได้โอ้ย กล่องนี้ลอยได้กล่องนี้สามารถโจมตีตอนที่มันลอยอยู่ได้ไม่ใช่กำลังโจมไม่ใช่กำลังดูสิโอ้โหสามารถโจมตีมันนักไกลได้ สามารถโจมตีมันนักไกลได้ โอ้โหโคตรเจ๋ง อืม อืม อืมพลังของจริงของนี่ช่างแรงจริง ตอนที่สองโอ้ my god น้ำหมดแล้วเหรอเนี่ย สงสัยฉันต้องเติมน้ำไปแล้ว ไปทำไมเก้าอี้ฉันเป็นอย่างนี้ โอเค นี่โต๊ะเกมเมอร์ด้วยโอ้โหโต๊ะเกมเมอร์ นี่โต๊ะเกมเมอร์ อืมอืมโต๊ะเกมเมอร์นี่ นี่ก็คือโต๊ะเกมเมอร์ มาสินั่ง โอเคนั่งท่าอันนี้ก็ได้ ห้อย น้ำ กาแฟหมด ให้งานจะใช้ขอเติมกาแฟก่อนกันคำเตือน เตือนกาแฟสำหรับ กาแฟกินได้เฉพาะ เพราะผู้ใหญ่นะครับ อืมอย่าเติมกาแฟดีกว่า คำเตือนอย่ากินกาแฟเยอะมากไม่งั้นมันร่างกายคุณอาจจะไม่ต้องการความนอนนอนแล้วคุณก็อาจจะไม่หลับไม่นอน เติมกาแฟดีกว่า ซื้อ โอเค วาง วางของปั๊บ แล้วก็แล้วก็เอากาแฟมา นี่ โอ้ย โอ้ย ยำยำ อืมเดี๋ยวจะแก้วแตก อันนี้ก็จะ คำเตือนอย่าไปหาทำตาม
ดาบไม่มีคงไม่ได้ Swordman เดี๋ยวลองดู
ตกโฆษณาขอโทษครับขอโทษ พอดีโฆษณา นี่ จูจีละหาไก่ บัตเทเดไทย ตอนที่สองสาวนา เดี๋ยวตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว อ่ะนั่นจะตอนที่สี่แล้ว ก็จะไม่ได้แล้วแหละยังไม่นับ โอเค ตอนนี้ ตอนต่อไปตอนที่สี่ ชื่อว่า ซาวนา โอ้ยโอ้ยฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยไปนั่งตกปลา ไปนั่ง ไปนั่งเล่นดีกว่าคนที่ฉันเหนื่อยตึ๊ด ตึ๊ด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  โอ้ย ฟิวนันอากาศหน่อย มาแต่ทำไมตัวฉันลอยได้ งาน
นักดาบไม่มีคงไม่ได้ซอสแมนเดี๋ยวลองดูกัน
อืม ทีมงาน อะไร ช่วยไปตั้งตัวให้หน่อยโอเคได้ โอเค โอเคนั่งโต๊ะ ชมบรรยากาศวิว ท้องฟ้าอันแสนสดใส What's that? ท้องฟ้าอันแสนสดใส ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อืมตุ๊ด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 อ่ะ ยายา โอเค ยา โอ้ย ตุ๊ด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  โอ้ยฟาร์มข้าวที่ฉันปลูกประมาณสิบปี โอ้ยต้นฟัก ต้นฟักทองทองแล้วก็ต้น ต้นแอปเปิ้ลแล้วก็ต้นฟักรวมผสมกับต้นฟักทองที่ฉันปลูกมาแต่ แต่สิบปี แล้วฟาร์มข้าวที่ฉันปลูกมาประมาณสามสิบปี โอ้ไม่นะ เออส่ง หน่อย ปลูกมาตั้งสิบปี ยำ โอ้ ฉันฉันต้อง ทำการ อีกสงสัยฉันต้อง เช้า แสนมันจะได้เจริญเติบโตไว้ปี สิบ ฉีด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  อืม อืมอันนี้อ้ออะไรอ่ะ ปาไปดีกว่า เพื่ออะไร เออ เออ ไม่ได้ฟาร์มเขาฉัน ทำไมกู ทุกคน ไม่มีเสียงตอบรับนอกจากพวกเขาตายไปแล้ว ทำไมไม่มีเสียงตอบรับเนี่ย โอ้ย ทำไมไม่มีเสียงตอบรับก็ไม่รู้เลย โอเคทำไมขาจะมีเลือดเนี่ยก็ไม่รู้ เงี้ยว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  เงี้ยว โอ้ โอ้ยโดนสั้น โอ้ยใครปาขวานปะเนี่ยโอ้ย โอ้ยใครปาขวาน อะไร โอ้ย ฉันควรจะพักมากๆดีกว่า เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย